สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ เมื่อวานนี้นำเสนอกอใหญ่ๆไปแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมเพื่อเป็นการสลับสับเปลี่ยนกันนะครับ ผมจะเอากอราคาที่โบแพงมากนักนะครับ ผมราคาขนาดย่อมนะครับ วันนี้นะครับผมจะนำเสนอราคาที่จับต้องได้นะครับ ผมเพื่อแบ่งปันกันไปเลี้ยงนะครับ เริ่มต้นกันที่กระถางแรกนะครับ ผมนี่คือบอนสีพันท้ายนรสิงห์นะครับ ไม้ตัวนี้นะครับเป็นลวดลายค่อนข้างที่จะสวยนะครับ ผมนี่ยอดใหม่กำลังงอกขึ้นมาแล้วนะครับสำหรับกระถางนี้นะครับ ผมเป็นไม้มีหัวนะครับ นี่ครับฐานหัวของเพิ่นนะครับ ผมไปเลี้ยงต่อได้เลยนะครับสำหรับกระถางนี้จะขายอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบรวมส่งนะครับสำหรับใครที่มีงบน้อยๆแต่ว่าอยากได้ไม้สวยๆไปเลี้ยงนะครับ หากท่านใดอยากได้ไม้ด่างนะครับ อันนี้คือกวักซับด่างนั่นเองนะครับ คือเดหลีด่างนั่นแหละครับผมอีกชื่อหนึ่งของเขานะครับ ผมไม้ตัวนี้นะครับ ผมถ้าเป็นดอกนะครับ จะมีกลิ่นหอมอ่อนๆแล้วก็ตอนช่วงเป็นดอกช่วงที่เขาออกดอกนะครับ จะสวยงามเพิ่มเติมไปอีกนะครับ ผมสำหรับกระถางนี่นะครับ ผมมีอยู่หลายต้นเหมือนกันนะครับสำหรับกระถางนี้นะครับ เป็นกอค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับ ได้จำนวนอยู่ สามสี่ ต้นต้นใหญ่ๆเลยนะครับ กระถางนี้จะขายอยู่ที่สองร้อยรวมส่งนะครับ หากท่านใดที่ชอบไม้มงคลที่เป็นลายด่างๆแบบนี้ก็ ไม้ตัวนี้นะครับเป็นไม้ฟอกอากาศเหมาะสำหรับไปตกแต่งมุมห้องต่างๆนะครับ ท่านใดที่ชอบไม้ประดับไม้ด่างตัวนี้ก็เป็นชื่อมงคลดีมากๆเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมมีบอนสีพรมฤาษีมาแบ่งอยู่หนึ่งกระถางนะครับสำหรับบอนสีพรมฤาษีนั้นจะแตกต่างจากบอนสีมัคควานรังสรรค์ชัดเจนตรงที่ก้านเขาจะแดงนะครับสำหรับกระถางนี้นะครับมีอยู่สองต้นต้นค่อนข้างที่จะใหญ่เป็นไซส์แม่พันธุ์เลยนะครับผมมีสีเข้มกว่าบอนมัคควานรังสรรค์นะครับแล้วก็ทำจำนวนได้ช้ามากๆเลยนะครับสำหรับทางสวนมีกระถางนี้นะครับมาแบ่งวันนี้สองต้นขายอยู่ที่ สามร้อยรวมส่งนะครับท่านใดที่ชอบไม้ป้ายไม้โบราณตัวนี้นะครับผมก็มีกระถางนี้นะครับมาแบ่งแต่ว่าแตะกอนคนสอบถามมาหลายเหมือนกันนะครับ เนื่องจากทำจำนวนได้ช้าเพิ่งเอามาแบ่งนะครับ มาชมกันต่อที่บอนสีไก่อมรินทร์นะครับ ผมสลับกระถางนี่อ่าเป็นฟอร์มกอกำลังน่ารักเลยนะครับ เป็นต้นที่ไล่กัดสีมาค่อนข้างที่จะสวยแล้วนะครับสลับไก่อมรินทร์กระถางนี่นะครับ ได้จำนวนถึงสี่ต้นเลยนะครับ ผมเป็นไม้ที่มีหัวนะครับ กระถางนี้จะขายอยู่ที่สองร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับ ท่านใดที่ชอบไม้ที่ฟอร์มไม่ใหญ่มากนัก ราคาเบาๆแล้วก็เป็นต้นที่กัดสีสวยนะครับ ผมทุกท่านฟอร์มเพิ่นเตี้ยนะครับ ผมประมาณยี่สิบกว่าเซนเองนะครับ ผมแต่ว่า ข้อพิเศษก็คือเพิ่นกัดสีสวยนะครับสำหรับกระถางนี้ มาชมกันต่อที่ไม้พื้นใบสีชมพูอย่างเช่นบอนสีพระพันวษานะครับสำหรับบอนสีพระพันวษากระถางนี่นะครับได้สามต้นต้นที่ใหญ่แล้วนะครับผมแล้วก็มีการกัดสีค่อนข้างที่จะสวยนะครับสำหรับกระถางนี้มีอยู่สามต้นจะขายอยู่ที่สองร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับอันนี้เหมาะสำหรับท่านใดที่ชอบราคาเบาๆเลือกเอานะครับผมว่าวันนี้มีหลายกระถางอยู่นะครับที่ราคาสองร้อยกว่าบาทมาแบ่งนะครับผม มาชมกันต่อที่บอนสอพิญญานะครับผมสำหรับบอนสอพิญญานั้นเป็นไม้ที่ใบค่อนข้างที่แข็งนะครับเลี้ยงนอกตู้ได้ดีนะครับผมกระถางนี้นะครับมีอยู่ห้าต้นและก็ ต้นค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับกระถางนี้จะขายอยู่ที่สองร้อยรวมส่งนะครับสำหรับบอนสีสอพิญญานะครับผมจะอยู่ในตับผู้ชนะสิบทิศนะครับผมท่านใดที่ยังบ่มีกะสะสมได้นะครับ มาชมกันต่อที่บอนสีหนุมานคุกฝุ่นนะครับสลับกระถางนี้นะครับเป็นไม้แยกหน่อที่มารวมกันนะครับได้ถึงห้าต้นเลยนะครับผมท่านใดที่ อยากไปเลี้ยงต่อไปปรุงดินดีๆนะครับผมสามารถที่จะแยกได้เป็นสองกอเลยนะครับสลับกระถางนี่นะครับมีอยู่ห้าต้นจะขายอยู่ที่สองร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับเป็นต้นที่แข็งแรงสามารถที่จะเลี้ยงนอกตู้ได้ดีด้วยนะครับสำหรับไม้ตัวนี้อยู่ในตับรามเกียรติ์นะครับ มาชมกันต่อที่ไม้ใบเข้มอย่างเช่นบอนสีพรพระศิวะนะครับสลับกระถางนี่นะครับถือว่าเป็นต้นใกล้เป็นไซส์แม่พันธุ์แล้วนะครับผมยอดใหม่กำลังแทงขึ้นมา กระถางนี้นะครับมีอยู่ต้นเดียวจะขายอยู่ที่สองร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับเพราะว่าเป็นไม้หายากนะครับผมสำหรับท่านใดที่ชอบไม้ใบแข็งอย่างนี้นะครับผมแล้วก็เป็นไม้สายเข้มนะครับเวลาพันกัดสีลายเพิ่นจะสวยมากๆเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมนำกอขนาดกลางมาแบ่งแต่เพียงเท่านี้นะครับผมหากท่านใดสนใจกระถางไหนเป็นพิเศษก็สามารถที่จะติดต่อมาได้นะครับท่านใดที่ชอบกอใหญ่ก็ลองดูคลิปที่ผ่านมาได้เด้อครับผมท่านยังว่างอยู่หลายกระถางเลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมและติดตามเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ